สวัสดีครับ จากโจทย์นะครับ ให้ A เป็นเซตของจำนวนเต็มทั้งหมดที่สอดคล้องกับอสมการ absolute x กำลังสองลบ สอง x ลบ x น้อยกว่าเท่ากับสี่นะครับจำนวนสมาชิกของ power set ของ A เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ จากโจทย์ครับ absolute x กำลังสองลบ สอง x ลบ x น้อยกว่าเท่ากับสี่ครับ ต่อมาเราจะต้องย้ายข้าง x มาฝั่งนี้นะครับ จะได้ absolute x กำลังสองลบ สอง x น้อยกว่าเท่ากับสี่บวก x นะครับ ต่อมาเราจะมาพิจารณาอสมการค่าสมบูรณ์ก่อนครับแบบที่หนึ่งครับ absolute x น้อยกว่าเท่ากับ a ครับ จะได้ว่า x มากกว่าเท่ากับลบ a แต่น้อยกว่าเท่ากับ a นะครับ แบบที่สองครับ absolute x มากกว่าเท่ากับ a ครับ จะได้ว่า x มากกว่าเท่ากับ a หรือ x น้อยกว่าเท่ากับลบ a ครับ ซึ่งจากที่เราพิจารณาดูแล้ว จากโจทย์มันจะคล้ายกับแบบที่หนึ่งแบบนี้ครับ ดังนั้นเราจะต้องจัดรูปของโจทย์ให้อยู่ในแบบนี้นะครับ ให้ให้อยู่ในรูปแบบนี้ครับ เราจะได้ว่า ลบวงเล็บสี่บวก x วงเล็บน้อยกว่าเท่ากับ x กำลังสองลบ สอง x น้อยกว่าเท่ากับสี่บวก x จากแบบนี้นะครับ เราต้องแบ่งเป็นสองช่วงและนำมา intersect กันนะครับ จะได้ว่า ลบวงเล็บสี่บวก x วงเล็บน้อยกว่าเท่ากับ x กำลังสองลบ สอง x intersect กับ x กำลังสองลบ สอง x น้อยกว่าเท่ากับสี่บวก x เดี๋ยวเราจะมาทำฝั่งนี้กันก่อนนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เราจะต้องกระจายลบเข้าไปในวงเล็บเพื่อให้วงเล็บหายนะครับ จะได้ว่าลบสี่ลบ x น้อยกว่าเท่ากับ x กำลังสองลบ สอง x จากนั้นเราจะย้ายข้างอสมการกันนะครับ ซึ่งเราจะจัดรูปไว้แบบนี้ครับ แต่เมื่อเราพิจารณาแล้ว มันไม่สามารถแยกเป็นแยกตัวประกอบได้ครับ ดังนั้นเราจะต้องจัดรูปให้มันอยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์แล้วบวกทดท้ายเข้าไปนะครับ จะได้ว่า x ทั้งหมดกำลังสอง ลบสอง วงเล็บตัวหน้าครับคือ x นะครับ แล้วก็ คูณอะไรที่จะตัดให้สองหายครับให้เหลือ x อย่างเดียวก็คือหนึ่งส่วนสองเองครับ เมื่อเราคูณหนึ่งส่วนสองเข้าไปนะครับ เราต้องบวกหนึ่งส่วนสอง ทั้งหมดกำลังสองนะครับ แล้วเราจะบวกสี่ไปนะครับ เมื่อเราบวกสี่ไปแล้ว เราจะต้องลบหนึ่งส่วนสองทั้งหมดกำลังสองออกนะครับ ดังนั้นเราจะได้ว่า ซึ่ง จะได้ว่า x ลบหนึ่งส่วนสอง ทั้งหมดกำลังสองครับ บวกสิบห้าส่วนสี่ซึ่งสิบห้าส่วนสี่นะครับ จะมาจาก การทำส่วนให้เท่ากันแล้วก็ลบกันนะครับ จะได้สิบห้าส่วนสี่ครับ จากตรงนี้ครับ แล้วเราจะมาพิจารณากลุ่มนี้กันก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่าอะไรก็ตามที่ยกกำลังสองนั้นจะเป็นบวกเสมอ ดังนั้นตรงนี้จึงเป็นบวกนะครับ แล้ว บวกกับบวกอีก ดังนั้นก็จะเป็นบวกอีกนะครับ ไม่มีทางเป็นลบ ดังนั้นคำตอบตรงนี้จึงเป็นจริงเสมอนะครับ จะได้ R นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพิจารณาตรงนี้กันอีกนะครับ เราจะย้ายข้างอสมการกันนะครับ จะได้ x กำลังสอง ลบ สาม x ลบสี่ น้อยกว่าเท่ากับศูนย์นะครับ แล้วเราจะแยกตัวประกอบนะครับ จะแยกตัวประกอบได้คือ x บวกหนึ่งกับ x ลบสี่นะครับ น้อยกว่าเท่ากับศูนย์นะครับ เมื่อเราแยกตัวประกอบได้แล้ว เราจะมาเขียน เส้นจำนวนกันนะครับ ศูนย์มากกว่า ดังนั้นเราจะเอาช่วงลบนะครับ และมีเท่ากับก็คือทึบนะครับ ดังนั้นคำตอบของนี้ก็จะได้ว่า ปิด ลบหนึ่งถึงสี่ปิดนะครับ แล้วเอาตรงนี้กับตรงนี้มา intersect กันนะครับ จะได้ R intersect กับ ปิดลบหนึ่งถึงสี่ปิดนะครับ ซึ่งเมื่อ intersect กันแล้ว จะได้ปิดลบหนึ่งถึงสี่ปิดนะครับ เพราะว่าใหญ่ intersect เล็กจะได้เล็กเสมอนะครับ จะได้ ปิดลบหนึ่งถึงสี่ปิดนะครับ ดังนั้นเราจะได้สมาชิกของ A นะครับ A ก็คือ ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ ดังนั้นจำนวนสมาชิกของ A ก็คือ N A เท่ากับหกนั่นเองครับ โจทย์เขาถามหา power set ใช่ไหมครับ power set คือเซตของ subset นะครับ ดังนั้นจำนวนสมาชิกของ power set นี้ก็คือ n จำนวนสมาชิกของ power set A นะครับ จะได้ว่า สอง ยกกำลัง N A นะครับ จะได้ สอง ยกกำลังหก ซึ่ง สอง ยกกำลังหกนี้จะได้ หกสิบสี่ นั่นเองนะครับ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้จึงตอบ หกสิบสี่ หกสิบสี่ นั่นเองนะครับ ขอบคุณครับ